Hello Hello，我知道你还在想我，不管多久，快承认你忘不了我。Hello Hello，I know you miss me more and more，别装不在乎，大声说你爱我。I miss you so much.
สวัสดีค่ะ ครูเบล China Dolls เองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพลงพิเศษมากๆเลย นั่นก็คือเพลงของครูเบลเอง แล้วก็พี่หวาหวานะคะ เพลง Nihao Nihao ของ China Dolls X นะคะ ก็จะเป็นท่าในท่อนฮุกตอนนี้เรากลับกล้องเป็น mirror แล้วทุกคนดูเป็นกระจกได้เลย เพลงนี้นะคะเราก็จะทำท่าเหมือนเราสะบัดผมแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาท่านะให้เรายืนชิดขานะคะ แล้วก็เอามือซ้ายไว้ที่ใต้อกมือขวานะคะ อยู่บนฝ่ามือด้านซ้ายนะคะ แล้วก็สะบัดนะ ซ้าย สะโพกไปทางซ้ายนะคะนี่ตรงคำว่า hello hello ท่อนฮุกนะคะ ที่ร้อง hello hello 我知道你还在想我นะคะ มันจะเป็นตามคำร้องเลยก็คือ hello hello ขวาและซ้ายและขวา วอจื้อเต้าคือวนมือปัดปัดผ่านหน้านะคะ มือซ้ายวอจื้อเต้าขาขวาออกมาพร้อมกับชี้ไปที่เธอนี่นะคำว่าวอจื้อเต้าหนีคือฉันรู้ว่าเธอวอจื้อเต้าหนีนะคะ ต่อด้วยหายใจฉังวอก็เอามือปัดเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งหายใจจากนั้นเราพลิกตัวไปทางด้านขวานะ เปลี่ยนขาเป็นซ้ายจิกตรงนี้ ส่วนมือขวานะเราอ้อมหลังศีรษะมาแตะที่ใกล้ๆใบหน้า มือซ้ายอยู่ใกล้ๆตรงปากเรานะคะ อีกทีนะ five six seven eight เราสะโพกไปทางซ้าย hello hello วอจื้อเต้าสะโพกไปตามมือวอจื้อเต้าหนี หายใจฉังวอนะคะ ขาซ้ายอยู่ด้านหน้า จากนั้นเราเดินไปข้างหน้า3ก้าวนะคะ 1 พร้อมกับวนมือ 2 3 และเอามือเหมือนเป็นมงกุฎไว้ที่ ศีรษะ คำว่าชังเรินนะคะ อีกทีนะ ตั้งแต่นี้ hello hello 我知道你还在想我不管多久快相认นะ相认你ว่างคำว่าปู้เหลววอเหมือนแตะที่แก้ม สะโพกซ้าย และขวา ปู้เหลววออีกทีหนึ่งนะคะ ลองดู five six seven eight hello hello 我知道你还在想我วน3ที1 2 3相认你忘不了我ต่อนะเราชิดขาขวาเป็น hello เหมือนเดิมเลยสะบัดผมทางซ้าย hello hello นะคะ จากนั้นคำว่า no Miss me เงยหน้านะถ้าเป็นพี่หวาก็ทำฝั่งซ้ายนะคะ เป็นพี่เบลทำขาขวา คำว่า no miss me จากนั้นหมุนสะโพก more and more อันนี้ก็เหมือนเราวนสะโพก นะคะ ไปข้างหน้าเป็นวงกลมนะ อีกทีนะคะ ท่อนสองนะ หลังจาก 相认นะคะ相认你忘不了我 Hello hello I know you I know you miss me เงยหน้าค้างไว้สะโพก more and more จากนั้นย่ำสามทีเดินแล้วลูบตัวเองขึ้นมา别装不在乎大声นะคำว่า声ผัดสะบัดผม说你爱我ท่านี้นะคะเวลาสะบัดมือเดี๋ยวครูเบลทำให้ดูใกล้ๆ ขึ้น ลง ขึ้น ลง 爱我ส่งจุ๊บหนึ่งทีอีกทีนะ ตั้งแต่ต้นนะคะ ท่อนฮุกเพลง你好你好นะป่ายชิดขาแล้วเข้า Hello hello 我知道你还在想我不管多久快相认你忘不了我 Hello hello I know miss me you นะคะ No you miss me เหมือนใส่ถุงน่อง No you miss me ดึงขึ้นมา more and more นะอ่ะ อีกทีอย่าลืมว่า no จับเข่า miss แตะขา me คือเงยหน้า more and more 别装不在乎大声说你爱我โอเค ไปลองพร้อมเพลงกันนะคะ
Hello Hello，我知道你还在想我，不管多久快承认，你忘不了我。Hello Hello， I know you miss me more and more，别装不在乎，大声说你爱我。